พอมาเห็นความตั้งใจของคุณสมบูรณ์ ความตั้งใจของคนหนุ่มคนสาว เยาวชนรุ่นใหม่ มันจุดประกายให้ผมลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งนะว่าโอ้ ผมอยู่เฉยไม่ได้ ผมต้องร่วมกับเขาเหล่านั้น เพราะเขานี่ก็คือผู้สืบสานความคิดจุดประกายที่ผมเคยมีเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้ว ตัวตนของผมนี่มีความภาคภูมิ แล้วก็มั่นใจตัวเองสูง พูดจริงทำจริง แล้วก็ลงมือปฏิบัติ งานสังคมก็ประเดประดังมาให้ผม เริ่มบุกเบิก เป็นประธาน ก่อการหอการค้าจังหวัดสงขลา
ผมกับพี่ยูนนี่รู้จักกันมาสี่สิบปีแล้วนะ ผมกับแกตอนหนุ่มๆเราก็มีธุรกิจของเราที่ต้องดูแลแหละแต่เราก็ไม่ทิ้งสังคมพี่ยูนแกถนัดเรื่องสังคม เรื่องเกี่ยวกับผู้คน นะครับเรื่องเกี่ยวกับเมืองแกน่าจะจะไปเป็นผู้ก่อการหอการค้าแกชอบอย่างนั้น <laughs>
ก็ยังไม่ไม่หรอกไม่หรอกแม้แต่พ่อค้าใหญ่ยังไม่รู้เลยว่าหอการค้าคืออะไร อาจจะเพราะยังไม่รู้เขาเลย ให้ผมทำไง <laughs> แล้วพอทำแล้วเขาก็เริ่มรู้ว่าโอ้พอทำเสร็จแล้วทำให้เศรษฐกิจเคลื่อนไหวเติบโต แล้วก็เป็นที่ เชิดหน้าชูตาของจังหวัดสงขลาเขาก็เริ่มเริ่มเห็นว่าโอ้องค์กรนี้มีประโยชน์
แกเป็นคนรักความยุติธรรมแกอยากให้สังคมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนของเราเนี่ยเป็นเยาวชนที่ดีคิดว่านะแกที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเป็นผู้พิพากษาสมทบเรื่องเด็กและเยาวชนเนี่ย ก็ต้องการเอาความรู้ความสามารถที่แกมีเนี่ยนะครับเอาไปช่วยเหลือเด็กและเยาวชน
การที่ผมอยากเห็นพัฒนาการของหาดใหญ่ไปทิศทางที่มีมาตรฐานและคุณภาพ ผมจึงตัดสินใจลงการเมือง ทั้งๆที่ในสมัยนั้นนี่ไม่มีใครคิดอ่านที่จะต่อกรกับ เจ้าเก่าเลย แต่ผมคิดว่าเราไม่ใช่มาลงแข่งขันเพื่อเอาเป็นเอาตาย แต่มานำเสนอนโยบายแนวความคิดให้ชาวหาดใหญ่ได้มีทางเลือก มีทางตัดสินใจ ผมจึงเสนอตัวแม้จะเป็นมวยรองก็ตาม จึงนั้นผมขับเคลื่อนมาแล้วเมื่อ ยี่สิบหก ปีเริ่มต้นตรงนั้น
มีบางวันบ้าๆนะตอนเช้าสองคนไปยืนสี่แยก ไปถือป้ายอ่ะชาวบ้านก็บอกว่าเฮ้ยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง วันนั้นผมกับพี่ยูนี่มันหนุ่มๆสุดๆนะเราก็ต้องการเห็นมุมมองของบ้านเมืองเราในความคิดของเราก็บอกผมสมบูรณ์กูเดินเคาะประตูทุกบ้านเอาความจริงใจเอาความกล้าหาญของกูที่กูอยากทำหาดใหญ่ให้ดีขึ้นเราไม่ต้องการทำการเมืองที่สกปรกที่เอาเงินไปซื้อเสียง เราต้องการทำการเมืองที่บริสุทธิ์จากหัวใจเรานักสู้เพื่อคนหาดใหญ่
จะไม่มีหัวคะแนนจัดตั้ง ไม่มีอะไรทั้งสิ้น อาศัยการนำเสนอนโยบายและการเดินและเดินทุกบ้าน ยืนทุกสี่มุมเมืองของหาดใหญ่ พอมาเห็นความตั้งใจของคุณสมบูรณ์ ความตั้งใจของคนหนุ่มคนสาว เยาวชนรุ่นใหม่ มันจุดประกายให้ผมลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งว่าโอ้ ผมอยู่เฉยไม่ได้ ผมต้องร่วมกับเขานั้น เพราะเขานี่ก็คือผู้สืบสานความคิดจุดประกายที่ผมเคยมีเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้ว แล้วเขาทำต่อตรงนี้ แล้วผมจะละทิ้งเขาได้ยังไง ผมจะต้องร่วมกับเขา แล้วนำเอาประสบการณ์ที่ผมมีตลอดชีวิตผม เจ็ดสิบสาม ปีนี่ขับเคลื่อนให้เขานำเขาเพื่อให้เขาบรรลุเป้าหมายตรงนี้ให้ได้ ผมนายประยูร วงศ์ปรีชากร วันนี้กลับมาขันอาสารับใช้พี่น้องอีกครั้งหนึ่ง เพื่อ ลงเป็นนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่
โดยมีผมนะครับมาเป็นที่ปรึกษาและฝ่ายบริหารดูแลเรื่องเศรษฐกิจ
ภายใต้คณะก้าวหน้าหาดใหญ่ มาร่วมสู้ร่วมสร้างร่วมฝันไปกับผมนะครับ